Welcome back to Furious Rides วันนี้เรามีรีวิวที่เด็ดและไม่เหมือนใครมาฝากคนรักการเดินทางสายลุย สายบ้านเคลื่อนที่หรือสายมอเตอร์โฮมที่ต้องการความแข็งแรงทนทานและพร้อมลุยทุกเส้นทางกับ 2026 Caterpillar Motorhome รถบ้านสุดโหดที่ต่อยอดจาก DNA ของแบรนด์ Caterpillar ที่โดดเด่นเรื่องงานหนักงานก่อสร้างและการใช้งานในสภาวะแวดล้อมยากลำบาก แต่ในปี 2026 นี้ Caterpillar ได้ปล่อยมอเตอร์โฮมที่เหมาะสำหรับการเดินทางทั้งในและนอกเมือง ให้ความปลอดภัยความสะดวกสบายและความแข็งแกร่งแบบที่ไม่มีใครเหมือน พร้อมที่จะพาเราไปสัมผัสประสบการณ์ใหม่บนถนนทุกเส้นทาง เริ่มกันที่ภาพลักษณ์ภายนอกของ Caterpillar Motorhome 2026 ครั้งแรกที่เห็นตั้งแต่ด้านหน้าคือความดุดันและแข็งแรง ผสมผสานกับรายละเอียดที่ออกแบบให้ดูเป็นมอเตอร์โฮมมากกว่ารถบรรทุกหรืองานหนักทั่วไป หน้ากระจังขนาดใหญ่สไตล์ Caterpillar มีโครเมียม R-line ที่ออกแบบให้ดูเป็นเอกลักษณ์ ไฟหน้า LED ขนาดใหญ่พร้อมไฟส่องสว่างกลางวัน Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มระดับการมองเห็นอย่างชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน ตัวกันชนหน้าแข็งแรงสามารถรองรับการติดตั้งอุปกรณ์เสริมอย่างเชือกลากหรือวินช์ได้ ซึ่งเหมาะมากสำหรับใครที่ชอบเส้นทางต้องลุยทั้งบนถนนเรียบและนอกหรือนอกทางหลัก ด้านข้างตัวรถให้ความรู้สึกมั่นคงและบึกบึน แต่ก็ยังมีเส้นสายที่ดูทันสมัย ไม่ใช่แค่กล่องสี่เหลี่ยมธรรมดา ความยาวตัวรถถูกออกแบบมาให้เกิดประโยชน์ใช้สอยทั้งในส่วนพื้นที่พักอาศัยและส่วนขับขี่ กระจกบานใหญ่ทำให้ภายในดูโปร่ง และยังช่วยให้การขับขี่มุมมองรอบด้านชัดเจนขึ้นในเส้นทางยาวๆที่ต้องใช้ความระวังมากขึ้นห้องเครื่องด้านหน้ามีพื้นที่ที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายสำหรับการตรวจเช็คสภาพทำให้การบำรุงรักษาและการดูแลรักษาเป็นไปได้สะดวกมากกว่ารถมอเตอร์โฮมทั่วไป ด้านท้ายตัวรถถูกออกแบบให้เปิดกว้างและใช้งานง่ายสำหรับการเก็บสัมภาระอุปกรณ์แคมป์หรืออุปกรณ์เดินทาง ข้างตัวถังมักจะมีช่องเก็บของแบบลิ้นชักที่สามารถเก็บอุปกรณ์ได้เป็นระเบียบมากยิ่งขึ้น และยังมีการออกแบบให้สามารถต่อพ่วงอุปกรณ์อื่นๆ เช่นแร็กเก็บจักรยานถังน้ำสำรอง หรืออุปกรณ์เสริมสำหรับกิจกรรมกลางแจ้งได้อย่างสะดวก เข้าสู่ภายในห้องโดยสาร Caterpillar Motorhome 2026 จะให้ความรู้สึกกว้างขวางและมีพื้นที่ใช้สอยเยอะมาก เริ่มจากห้องโดยสารด้านหน้าพวงมาลัยหุ้มหนังทรงสปอร์ตผสมกับวัสดุที่ดูทนทานแต่ให้สัมผัสหรูหรา เบาะนั่งด้านหน้าปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง พร้อมระบบอุ่นหรือระบายอากาศตามรุ่นย่อย ทำให้การขับขี่ระยะไกลเป็นเรื่องสบาย และไม่ทำให้ผู้ขับรู้สึกเมื่อยล้า แดชบอร์ดมีดีไซน์ที่ทันสมัยพร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ที่รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบนำทางในตัวให้ความสะดวกสบายทั้งในแง่การใช้งาน ฟังเพลงหรือปรับตั้งค่าการเดินทางต่างๆ หน้าจอแสดงผลผู้ขับสามารถแสดงข้อมูลสำคัญได้ครบ ทั้งความเร็วระยะทางอัตราสิ้นเปลือง และระบบช่วยขับขี่ต่างๆ ที่ติดตั้งในรถ เบาะนั่งด้านหลังมีพื้นที่กว้างขวางพอสำหรับผู้ใหญ่ สามารถนั่งได้โดยไม่รู้สึกอึดอัด และยังมีพื้นที่เก็บสัมภาระเพิ่มเติมตามจุดต่างๆ รอบห้องโดยสาร ซึ่งช่วยให้การจัดเก็บอุปกรณ์เดินทางไม่กระจัดกระจาย และยังสามารถนำพื้นที่ด้านหลังมาจัดเป็นมุมพักผ่อนหรือพื้นที่ใช้สอยอื่น ๆ ได้ สำหรับแนวคิดมอเตอร์โฮมไลฟ์สไตล์ตัวรถถูกออกแบบมาให้สามารถจัดพื้นที่พักอาศัยได้อย่างครอบคลุม ตั้งแต่โซนนั่งเล่นทานอาหารพักผ่อนหรือแม้แต่พื้นที่ครัวขนาดเล็กที่สามารถประกอบอาหารแบบง่ายๆได้จริงโดยไม่ต้องลงจากรถทุกครั้งนอกจากนี้ยังมีพื้นที่สำหรับติดตั้งที่นอนเคลื่อนที่ หรือมีระบบเตียงพับที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับโมเดลนี้ พื้นที่ครัวเล็กที่ติดตั้งภายในสามารถมีเตาไฟฟ้าหรือเตาแก๊สแบบพกพา อ่างล้างจานช่องเก็บของสำหรับอุปกรณ์ทำอาหาร ตู้เย็นขนาดพอเหมาะและพื้นที่วางเคาน์เตอร์สำหรับเตรียมอาหาร เหมาะสำหรับใช้ชีวิตระหว่างการเดินทางหรือแคมปิ้ง นอกจากนี้ยังสามารถเพิ่มอุปกรณ์เสริมอย่างไมโครเวฟหรือเตาอบแบบพกพาเพื่อเพิ่มความสะดวกในการใช้งาน สำหรับพื้นที่พักผ่อนมีการออกแบบให้สามารถจัดมุมพักในตำแหน่งที่เหมาะสม พร้อมช่องเก็บของรอบคันเพื่อให้สามารถใช้งานพื้นที่ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ การเลือกสีภายในและวัสดุยังช่วยเพิ่มบรรยากาศที่อบอุ่นและเป็นมิตรกับการใช้งานชีวิตยาวๆ มาถึงสมรรถนะซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของ Caterpillar Motorhome 2026 รถคันนี้คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบแบบ Heavy Duty ที่ถูกพัฒนาให้เหมาะกับการใช้งานหนักอย่างต่อเนื่อง โดยให้แรงบิดสูงเหมาะกับการลากจูงการบรรทุกสัมภาระหนักหรือการขับผ่านเส้นทางที่ท้าทายทั้งทางลาดชัน ทางลูกรังหรือทางภูเขา ระบบเกียร์อัตโนมัติถูกปรับจูนมาให้ตอบสนองได้ดีทั้งในเมืองและบนทางหลวง การเปลี่ยนเกียร์ทำงานได้อย่างนุ่มนวล ช่วยให้การขับขี่ยาวๆไม่รู้สึกกระชากหรือหนักเกินไป แม้รถจะมีขนาดใหญ่และน้ำหนักมากกว่ารถยนต์ทั่วไป ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ 4WD เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์สำคัญที่ทำให้ Caterpillar Motorhome 2026 พร้อมลุยในทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นทางลื่นทางขึ้นเขาหรือเส้นทางออฟโรดแบบเบาๆ ระบบช่วงล่างได้รับการพัฒนามาให้รองรับการใช้งานหนักและยังคงความนุ่มนวลเมื่อใช้งานบนทางเรียบ ช่วยซับแรงสะเทือนจากพื้นถนนได้ดีทำให้ผู้ขับและผู้โดยสารรู้สึกสบายแม้ต้องเดินทางหลายชั่วโมง ระบบบังคับเลี้ยวให้ความแม่นยำและตอบสนองดี ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือบนทางหลวง ด้านความปลอดภัย Caterpillar Motorhome 2026 จัดเต็มด้วยระบบช่วยขับขี่แบบครบครัน ทั้งระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวระบบเตือนออกนอกเลน ระบบตรวจจับจุดอับสายตา และกล้องรอบคันทำให้การเดินทางระยะไกลปลอดภัยและมั่นใจมากขึ้นสำหรับทุกคนในรถ เรื่องอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอาจจะไม่ได้เทียบเท่ารถยนต์ขนาดเล็ก แต่เมื่อเทียบกับสมรรถนะและขนาดของตัวรถ ถือว่าทำได้ดีสำหรับรถมอเตอร์โฮมขนาดใหญ่ความคุ้มค่าในด้านนี้ยังโดดเด่นเมื่อใช้งานเดินทางไกลหรือขับข้ามจังหวัดหลายครั้ง มาถึงเรื่องที่หลายคนให้ความสนใจมากที่สุดคือ ราคาสำหรับ 2026 Caterpillar Motorhome คาดว่าจะอยู่ในช่วงประมาณ 6.5 ถึง 9 ล้านบาทขึ้นอยู่กับออปชั่นฟีเจอร์เสริมต่างๆ และการตกแต่งภายในราคานี้อาจดูสูงสำหรับบางคนแต่เมื่อพิจารณาจากความสามารถในการใช้งาน ความแข็งแรงการออกแบบตามสไตล์ชั้นสูง และการใช้งานจริงแบบมอเตอร์โฮมไลฟ์สไตล์ถือว่าคุ้มค่าสำหรับคนที่จริงจังกับการใช้ชีวิตบนถนน สรุปโดยภาพรวม Caterpillar Motorhome 2026 คือการรวมตัวระหว่างความแข็งแรงของแบรนด์ที่เชื่อถือได้ในงานหนัก ความสะดวกสบายและความพรีเมียมของมอเตอร์โฮมระดับสูงและการออกแบบที่ตอบโจทย์การเดินทางไกล โดยไม่ทิ้งความสามารถในการลุยทุกสภาพถนน เหมาะสำหรับทั้งครอบครัวกลุ่มเพื่อนหรือคนที่อยากใช้ชีวิตแบบอิสระบนท้องถนน สำหรับวันนี้ Furious Rides ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมรีวิว Caterpillar Motorhome 2026 ในมุมมองไลฟ์สไตล์ Travel แบบจัดเต็ม ถ้าคุณคิดเห็นอย่างไรกับรถคันนี้ หรืออยากให้เรานำมอเตอร์โฮมรุ่นไหนมารีวิวเพิ่มเติม อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Furious Rides แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ